ถ้าใครเชื่อว่าบิ๊กแดงจะกลับมาถ้ากลับมาจริงนะเสี่ยงนะผมเรียนด้วยความปรารถนาดีเลยนะว่าเสี่ยงไม่ควรจะกลับมาในช่วงเวลานี้ส่วนก่อนหน้านั้นก็มีข่าวว่าบิ๊กแดงจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะก็เพราะว่าไปเจรจา,ากับทักษิณอะไรก็แล้วแต่ที่ข่าวลือเกิดขึ้นก็เป็นข่าวลือก็ไม่ได้เป็นเรื่องจริง สวัสดีครับมาพบกับผมเทาสศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงเป็นเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทหารเกี่ยวข้องกับบิ๊กแดงซึ่งมีก็สื่อก็รายงานวนะ่าบิ๊กแดงอาจจะกลับมาอีกรอบมาอยู่วงการการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองแต่สถานการณ์ความจริงตรงข้ามกัน ก็ก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องได้ดูนะครับก็โดนหน้าที่ก็ต้องทาให้เลวที่สุดครับก็เพียงกันหาลือแนะนํารู้จักกันครับขอบคุณครับดีครับ นนองปสุริยาจากขุนศรีปีกซ้ายของขุนศรีตัวทุ่งข้าศึกทำได้าายอย่างหนักเพียนวันนี้กำลังขอข้าศึกไว้เพียนขุนศรีเด้ไงได้ขนานการณ์ด้วยเพียน สิยาจากขุนเสียขุนเสียเปียกซ้ายนำการก่อข่าเสืกตรวจพบค่าเสืกร้นหอยไปทาง12บสองนาฬิกาเปลี่ยนรับปฏิบัติเปลี่ยนสิยาจากขุนเสียขุนเสียเปียขวาตรวจพบข้าเสืกร่นหอยไป12บสนาฬิกาเปลี่ยนรับปฏิบัติเปลี่ยน ไอ้ลูกลูกคนเสีกออไว้อย่างต่อเนื่องเพีนอยกจากคุณสีข้าศึกถูกทำลายอย่างหนักกำลังร่นถอยกำลังร่นถอยไป12นาฬิเปียนเปเรียบร้อยหนบอเห้ายาสอเรียบร้อยู่หมาสรียับปืนเรียบร้อย้าวมาสี่้มาสี่จบยับปืนเรียบร้อยีคุณสีก่าอย่างตอนเีย ตอบจากคุณเสลปฏิบัติเปลี่ยนค่าค่าศึกกำลังร่นหอยไป12นาฬิกาเปลี่ยนสามสองหนึง่งนอบหกรอบรหกพิกแงนะลูกพิกจอดนะพระเอกสุนทรคงสมพงศ์นะซึ่งก็อยู่ฝ่ายความาตลอดพิกแดงก็เป็นคนดีแหละนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ปรากฏว่าเจ้าปร,รอสิบนะะการแย่งชิงผัวทหาร บิ๊กแดงนะได้รับรพระบรมราชโองการโปดรดเกล้าให้ลาออกจากการเป็นทหารรักษาพระองค์รองราชเดีขานะครับกรรมการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ก็พ้นจากตำแหน่งทั้งหมดนะครับที่มีการพูดกันว่าบิ๊กแดงนี่จะกลับมานะครับแล้วก็ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือจบรพ0อสิบคนกล้ยชิดทักษินทั้งหลายนะครับ ถูกออกมาจับเกี่ยวกับคดีตากใบนะครับในขณะที่ฝั่งทักษิณน,นะฮะก็มีการส่งเพื่อนของทักษิณเข้าไปคุมกระทรูงกลาหมเป็นเลขาเป็นที่ปรึกษาเป็นคณะทํางานของภูมิธรรมเบชชัวชัยนะครับซึ่งได้ฉายาเป็นสหายอ้วนอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับซึ่งมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเอาเรื่องความไม่พอใจก่อน นะครับตั้งแต่แรกทาหารก็ไม่พอใจอยู่แล้วที่จู่ๆจะเอาอาดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่รบพุ่งฆ่ากันมาคุมทหารทัพบ,บกทัพเรือทัพอากาศแล้วก็ตำรวจนะครับด้วยนะด้วยตำรวจด้วยเนี่ยมันก็สร้างความไม่พออกสร้างความไม่พอใจอยู่แล้วเมื่อสร้างความไม่พออกไม่พอใจอยู่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะนะครับ การกวาดล้างครั้งใหญ่เกิดขึ้นเราเห็นอะไรจากการกวาดล้งครั้งใหญ่สารมีการออกมจาจับในคดีตากใบซึ่งคนที่กระโดนคดีตากใบก็เป็นคนคล้ชิดพลเอกชัยสิทธิ์ญาติของทักษิณเป็นรุ่นพี่ของทักษิณจปรเก้าพลเอกพิสารนะครับซึ่งเป็นสอสของพรรคเพื่อไทยเพื่อนทักษิณจปรสิบโดนกันไปแถวเจ็ดแปคน ในคดีตากใบคดีนี้หายไป20ปีจูจู่สารก็ประทับรับฟ้องบางคนหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศอ้างไปรักษาตัวนะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องหนีหรอกกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช่เป็นปัญหานะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์นะครับซึ่งมีข่าวลือนะมีข่าวลือผมเช่ว่าข่าวลือแล้วกันเกี่ยวข้องกับดินลังกาวี ยินังกวีก็คือไปเจรจากับทักษิณให้ทักษิณเดินทางกลับมายังประเทศไทยนะครับสุดท้ายพลเอกภิรัตก็โดนนะครับลงโทษทางวินยัยทำลงวินัยเป็นเวลา30วันนะต่อมาก็บอกว่าป่วยขอพระบรมราชโอ,องการโปรดเกล้าขอลาออกนะจากการเป็นทหารในวังอาว่ายง่ายหน่วยงานต่างๆในวังก็ขอลาออกทั้งหมดนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ตอนนี้ก็มีการวิเคราะห์ว่าพลเอกภิรัต จะกรับมานั่งนะคุมกระทรวงกลาโหมนะ,ะจะมาช่วยบิ๊กน้อยซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนะดูแลกระทรวงกลาโหมดูแลเหล่าทัพทั้งหลายถามผมนะก็จริงๆแล้วพลเอกอภิรัตคงสมพงษ์เนี่ยโดยส่วนตัวผมมองว่าท่านเป็นคนดีนะนะ,ะแต่ถ้าถามว่าท่านเหมาะหรือเปล่าในช่วงเวลานี้ ที่จะไปยุ่งเกี่ยวไปเป็นที่ปรึกษาของน้ำตีช่วยว่าการกระรูงกลาหมบิกน้อยเนี่ยที่เป็นคนของพลเอกประยุทธ์ผมว่าไม่เหมาะอันตรายนะครับบรสิสถานการณ์ตอนนี้ถ้าเราจับหลักให้ดีเราจะเห็นว่าจปรสิบเพื่อนใกล้ชิดทักษิณเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลในกระรูงกลาหมก่อนหน้าน,นี้มีการแย่งชิงนะครับเรื่องตําแหน่งของบบเหล่าทัพไม่ว่าจะเป็นทัพบ,บกทัพเรือทัพอากาศและตํารวจ เพื่อต้องการให้คนของพรรคศิลป์นเนี่ยเข้าไปดํารงตําแหน่งทางการเมืองนะครับเข้าไปดํารงตําแหน่งในส่วนของเหล่าทัพทั้งหมดซึ่งอย่าลืมนะครับกำลังปฏิวัติกลางพระนครขึ้นตรงกับสํานักพระราชวังนะครับต่างจากอดีตนะครับหน่วยคุกกำลังโดยเฉพาะกองทัพบ,บกเนี่ยหน่วยปฏิวัติทั้งหมดขึ้นตรงสํานักชวังทั้งหมดนั่นหมายความว่าการเคลื่อนไหวทัพบิ๊กแดงกลับมาอันตรายฮะัสำหรับผมอันตราย อันตรายอย่างมากถ้าใครเชื่อว่าบิ๊กแดงจะกลับมาถ้ากลับมาจริงนะเสี่ยงนะผมเรียนด้วยความปรารถนาดีเลยนะว่าเสี่ยงไม่ควรจะกลับมาในช่วงเวลานี้ส่วนก่อนหน้านั้นก็มีข่าวว่าบิ๊กแดงจะได้เป็น,นรัมนตีว่าการกระรวงกลาโหมนะก็เพราะว่าไปเจรจา,ากับทักษิณอะไรก็แล้วแต่ที่ข่าวลือเกิดขึ้นก็เป็นข่าวลือก็ไม่ได้เป็นเรื่องจริงอาจจะมีการเจรจา,ากันไหมก็อาจจะมีการเจรจา,ากันมีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้นะครับถ้ามันเกิดการเจรจาเกิดขึ้นจริงนะ แต่สิ่งที่เห็นตอนนี้บิ๊กแดงหลุดจากตําแหน่งในหวังทั้งหมดนะครับทำเกินหน้าที่ของตน,นเองจากโทษที่ถูกทำรงวินัยและตอนนี้ทีมทำงานของทั้งฝั่งทักษิณทหารที่เคยได้รับการสนับสนุนจากฝั่งทักษิณสลับผมมองว่ากำลังถูกกวาดล้างนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อตามความดีผมเทิดศักดิ์จิมกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ the hot ปัญหาที่พอจะถามระแสสังคมมันหลังมันไหลทับสิ่งกำลังหมดแรงจะหามมีเอาไว้ทำไมคือสิ่งที่ถูกต้องเป็นประเด็นความคิดเห็นนั้นถูกประเคนทาหารที่ดีก็โดนเขาแกลมงสิ่งที่เคยได้ทำก็มีอันต้องหลุดกระเด็นพับรักมันแตกกระแซงกระเซ็นจึงมาขอที่แจงเป็นเพลงเหนือจดตายตามตะเข็บชายแดนอยู่นัองเข็ดของลายแม่แต่ขอดูแลแบบตายแทนยังทนไหวสู้เข้าไปได้กายแรงหมดแล้วใช้แรงใจแทนจะทำเพื่อชาติไม่พังแคลงกำลัง ตั้มกายปราบปรามขอเจ้ากอสู้กับไพยโจรไรจับกุมแก๊งขายาที่เข้ามาบ่อนทำลายเราจะปกป้องนเสฤษฎาจนถึงเลือดหยดสุด จเธอภัยจากธรรมชาติที่ทำให้เราต้องยอมสยบทอดทักหันเผชิญทุกภัยที่ประสบให้การช่วยเหลือตั้งแต่ต้นไปจนกว่าภัยนั้นจะจบรบเราไม่ท้อวินัยไม่ย่อหย่อนยึดมั่นในเอกราชประชาชนต้องมาก่อนความไม่เรียบร้อยเราจะสอดส่องประเทศไทยอยู่ย,ยั้งยืนยงเหมือนกานก่อนแม้ว่าใครจะมองไม่เห็นว่ามีเราอยู่ตรงนี้แต่จะขอทำดีทุกขณะและทุกที่ปกป้องโภยภัยคุ้มครองจากทั้งนี้ปิดทองที่หลังพระด้วยาระระและนาด สุดท้ายนี้มีเรื่องวันขอก่อนจะจากไม่รบกวนเกินไปไม่ทำให้คุณนั้นลำบากเรื่องบังคำให้ใครมารับดูคงมีบางอาจแต่เราจะรักคุณต่อไปจนกว่าตัวเรานั้นตายจากชจชาเจาาปีบันต้องวัดกันที่ใจเขียดทหารไทยประดับไว้อยู่ที่อ้อมปล่อยโยตยอวิบวโ ตลอดก็ไม่มีหน่วยงานไหนมานนมา,าก็มีแต่ทุกทหารนี่แหละมาช่วยเอาของมาแจกมั่งอะไรมั่งมาถามเธอทุกสุกดิบมากจังก็ขอบคุณหน่วยงานทุกทุกหน่วยนะจะเกิดนั่นป้าก็ขอบคุณมากไม่มีทหารก็ไม่มีหน่วยงานใหญ่มาไม่มีทหารก็ันก็อยู่กันไปตามนีนมมนน่แหละเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยไม่หล่าไม่รักทหารจะไปรักใครอ่ะ